ชมบรรยากาศนะครับ คือแบบในป่าใหญ่แห่งนี้ก็มีแต่เสียงธรรมชาติ เสียงนกนะครับ ดูหานะครับทุกคน คือแบบข้าวโพดนี้ข้าวโพดปลูกจริงนะครับ ไม่ใช่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ดูว่าผัก สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้เช้านี้นะครับ มาเจอกับช่อง APICHAT CHANNEL เช่นเคยนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคน ก็เราจะพาทุกคนไปดูไปชมบรรยากาศในไร่ ในสวนนะครับ ในสวนนะครับทุกคน คือเป็นสวนกลาง เขาตั้งอยู่ในกลางป่าใหญ่นะครับ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชม ก็เราจะไปเก็บผักนะครับ ผักพื้นบ้านนะครับ ผักบนดอยนะครับ ในที่บ้านเรานะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะขึ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้น่าจะหลายหมู่บ้านหลายจุดที่ทางไร่ทางนั้นที่ทางสวนนะครับ ที่ทางไร่นั่นแหละนะครับ ทุกคน น่าจะขึ้นแล้วนั่นแหละนะครับ น่าจะขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับ ไปดูไปชมนะครับ ตอนนี้ไร่อยู่กลางป่าใหญ่นะครับ รอบๆไร่นี่คือแบบ คือป่าใหญ่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูไปชมนะครับ เราจะมาเก็บผักพื้นบ้านในไร่หมุน ไม่ใช่ไร่หมุนเวียนนะครับ ในไร่นะครับ นั่นแหละนะครับ ทุกคนไปดูกันเลย Let's go. นี่นะครับทุกคน ถึงแล้วนะครับ คือแบบรอบๆสวนนี่คือแบบมา คือป่าหมดเลยนะครับ เนี่ยคือแบบธรรมชาติ ธรรมชาติมากนะครับ มันคือป่าใหญ่หมดเลยนะครับ รอบๆไร่นะครับ เนี่ย นั่นแหละนะครับทุกคน เดี๋ยวมาสเตอร์จะพาทุกคนไปเก็บผักกันเลยนะครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศนะครับ คือแบบในป่าใหญ่แห่งนี้ก็มีแต่เสียงธรรมชาติ เสียงนกนะครับ ดูครับ นกทุกคน ดูครับ ผมมีความสุขมากนะครับ ที่อยู่กลางป่า ที่ได้สัมผัสกับธรรมชาตินะครับ ดูครับ ผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบความวุ่นวายนะครับทุกคน คือแบบชอบความสงบนะครับ ชอบความสงบนะครับ ดูครับ ป่าแห่งธรรมชาตินะครับ แล้วก็เราจะพาทุกคนไปเก็บผักกันเลยนะครับ ดูครับทุกคน เดี๋ยวเราลงมาในไร่แล้วครับ ในสวนแล้วนะครับ สวนที่ปลูกพืชผักอะไรต่างๆ นะครับ ตอนนี้เราลงไปแล้วนะครับ โอ้ ทุกคน ผักโคตรเยอะนะครับ ผักอะไรนะครับ ดูครับ ถึงแล้วนะครับ ผักนะครับทุกคน คือแบบข้าวโพดนี้ข้าวโพดปลูกกินนะครับ ไม่ใช่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ดูว่าผัก เยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนชมธรรมชาติแบบดิจิตอลนะครับทุกคน นี่นะทุกคน ก็ตอนนี้เราอยู่ในกลางสวนนะครับ สวนที่ปลูกพืชพันธุ์นะครับ ตัวนี้คือแบบ โอ้ ผักมันเยอะมากนะครับ ผักกำลังโตนะครับ อาจจะมีพืชผักอะไรหลายอย่างนะครับ อาจจะมีพืชผักอะไรหลายอย่างนะครับ ทุกคนดูนะครับ พริกนะครับ ต้นพริกกำลังขึ้นเหมือนกัน เนี่ยครับ ต้นพริกนะครับ ที่เหลือคือผักนะครับ เขียวมันนะครับ เพราะว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับทุกคน ก็มันสงบดีนะครับ ผมไม่ชอบความวุ่นวายนะครับ ดูว่าผักหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมพึ่งผาอะไรต่างๆ ที่อยู่ในสวนนะครับ ที่แม่มาปลูกไว้นะครับ จะให้ชมทุกชนิดเลยนะครับ ว่าจะคือผักอะไรหรือผักอะไรบ้างนะครับ จะมีผักที่อยู่ในสวนนะครับ อะไรต่างๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมทุกชนิดเลยนะครับ ว่าจะมีผักอะไรบ้างนะครับทุกคน ไปชมกันเลย Let's go. นี่นะครับทุกคน ผักนะครับ ผักอยู่ในไร่นะครับ ตอนนี้เราจะให้แม่ไปเก็บนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามากับแม่นะครับ เราจะให้แม่แบบไปเก็บนะครับ เพราะว่าเราเก็บคือแบบว่าถ้าเราเก็บเยอะเกินไป หรือว่าถ้าเราเก็บน้อยเกินไป เราก็ไม่รู้นะครับ ว่าจะเก็บพอประมาณหรืออะไรยังไงต่างๆ นะครับ เพราะว่าถ้าแม่เก็บแม่ก็จะรู้หน่อยนะครับ ว่าเราเป็นกินอย่างนี้อย่างนั้น หรือว่าเก็บแค่นี้นะครับ ถ้าเราเก็บเยอะเกินไป เดี๋ยวมันจะเสียดายนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคน ผักในสวนนี่คือแบบมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีผักหรือว่าต้นพริกหรือว่าต้นมะเขือ อาจจะมีแตงกวานะครับ อาจจะมีแตงกวาแล้วก็ฟักทอง แล้วก็มีผักชนิดหนึ่งนะครับ ที่ให้ชมรับชมนะครับ เมื่อกี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผักอะไรนะครับทุกคน ก็ถ้าใครรู้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาล้างผักแป๊บนึงนะครับ เอามาสกปรกหมดแล้วนะครับ เนี่ยทุกคน ผมมาสเตอร์นะครับ ผมมาสเตอร์ชอบธรรมชาตินะครับ ก็วันนี้เรามารีวิวผักในไร่ในสวนนะครับ ก็เรามากับแม่นะ ก็เราจะมาเก็บด้วยนะครับ ตอนนี้เราให้แม่ไปเก็บแล้วนะครับ เพราะว่าทุกคนก็คือแบบมาสเตอร์ชอบธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ดูธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ถ้าทุกคนหรือคนไหนให้มาสเตอร์ถ่ายคลิปอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็เราจะทำให้หาให้นะครับ เป็นหรือไม่เป็นก็ทุกคนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเป็นหรือไม่เป็นผมก็ติดที่ทุกคลิปนะครับ ทุกคลิปที่ผมถ่ายผมก็คือแบ่งเต็มที่มากนั่นแหละนะครับ นั่นแหละนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง APICHAT CHANNEL ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ EP หน้านั่นแหละนะครับ ชมธรรมชาติบำบัด แล้วก็มาเก็บผักในป่าใหญ่ สวนกลางป่าลึก รอบๆ สวนคือป่าใหญ่หมดเลยนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือ EP หน้านั่นแหละนะครับ Let's go.